หลี่ซิเย่ตอนที่ 2983 ไม่มีผู้ใดเปิดได้ แม้ว่ายอดฝีมือและผู้ยิ่งใหญ่ในงานจำนวนมากต่างทยอยกันทดลองดูแล้วแต่ว่าไม่มีใครทำได้สำเร็จ กล่าวได้ว่ายอดฝีมือและผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในงานต่างงัดทุกอย่างออกมาจนสิ้นมีผู้ที่อาศัยเคล็ดวิชาที่ลึกซึ้งปราศจากผู้เทียบเทียมไปวิวัฒนาการและมียอดฝีมือที่อาศัยอาวุธปฐมบรรพบุรุษที่ทรงพลังยิ่งยิงใส่ยิ่งกว่านั้นยังมีผู้ยิ่งใหญ่ที่นำเอากฎเหล็กปฐมบรรพบุรุษของพวกเขามา แต่ว่าไม่ว่าจะใช้วิธีการใดๆไม่ว่าจะทำความบรรลุอย่างใดก้อนหินก้อนนี้ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวแม้แต่น้อยไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองไม่ได้รับผลใดๆเลย ภายในงานผู้ที่มีความแข็งแกร่งเช่นราชันแท้จริงเซ่อนอซวงราชันแท้จริงหวงจุนต่างก็ลงมือทดสอบไปแล้วแต่ว่าก็ไม่เห็นผลแม้แต่น้อย ขณะที่ราชันแท้จริงเซ่อนอซวงลงมือนั้นนางเพียงใช้นิ้วจิ้มไปเบาๆได้ยินเสียงจี๊ดจี๊ดจี๊ดดังขึ้นน้ำแข็งที่เย็นเยือกพลันปกคลุมหินทั้งก้อนความเย็นเยือกที่สามารถทำให้ทุกอย่างแหลกละเอียดได้แต่ว่ากลับไม่ส่งผลใดๆกับหินก้อนนี้แต่อย่างใด ราชันแท้จริงหวงจุนสำแดงและวิวัฒนาการสับวิชาหวังแอบส่องความยอดเยี่ยมของมันในขณะนี้ร่างกายของเขาสำแดงเหตุการณ์ประหลาดขึ้นด้านหลังตัวของเขาปรากฏรูปแกะสลักของปฐมบรรพบุรุษแต่ละคนขึ้นมาหนึ่งในนั้นรวมถึงเกาหยางด้วยไม่รู้ว่าผู้ที่อยู่ในงานจำนวนเท่าไรต้องชมเปาะด้วยความตื่นตะลึงและรู้สึกหวั่นไหวในใจ ย่อมไม่ต้องสงสัยว่าราชันแท้จริงหวงจุนได้รับพรจากปฐมบรรพบุรุษคนแล้วคนเล่าย่อมสามารถดูออกว่าเขามีกำลังกล้าแข็งเพียงใดธาตุแท้ภายในของเขาน่ากลัวเช่นใด แต่ว่าต่อให้การปรากฏตัวขึ้นมาของปฐมบรรพบุรุษแต่ละคนยังคงไม่สามารถไขความยอดเยี่ยมของหินก้อนนี้ได้หินก้อนนี้ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหว ภายในระยะเวลาอันสั้นหลังจากยอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่แต่ละคนได้ทดลองด้วยวิธีการใดแล้ววิธีการใดเล่าล้วนไม่ประสบผลสำเร็จยอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่จำนวนไม่น้อยต่างทยอยกันละทิ้งไป แม้แต่พระอาจารย์จินกวงก็จนปัญญาพวกเราพยายามอย่างไรก็ป่วยการสุดท้ายมีผู้ยิ่งใหญ่ที่ละทิ้งกล่าวด้วยความจนด้วยกล้าวไม่ทดลองอีกต่อไป แม้ว่าในเวลานี้ไม่มีผู้ใดประสบความสำเร็จสักคนในจำนวนพวกเขามีผู้ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่จำนวนเท่าไรมีอัจฉริยะบุคคลที่ปราดเปรื่องน่าทึ่งอยู่เท่าใดแต่ว่าทุกคนล้วนไม่รู้สึกว่ามีอะไรน่าอับอาย จะอย่างไรเสียแม้แต่พระอาจารย์จินกวงก็ทำความบรรลุก้อนหินก้อนนี้ไม่ได้การล้มเหลวของพวกเขาก็สมเหตุสมผลอยู่ลองจินตนาการดูในแดนลัทธิเซียนยังจะมีใครเทียบได้กับพระอาจารย์จินกวงในเมื่อพระอาจารย์จินกวงทำไม่ได้พวกเขาอาศัยอะไรสามารถทำได้เล่า ก้อนหินก้อนนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนมีผู้คนจำนวนไม่น้อยก็มั่นใจแล้วว่าก้อนหินก้อนนี้ไม่ธรรมดาหลังจากที่ยอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่มากมายต่างทยอยกันประสบความล้มเหลว ลองจินตนาการดูพวกเขาได้ทดลองโดยอาศัยวิธีการมากมายเท่าไหร่เคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งที่สุดอาวุธที่คมมากที่สุดไฟโลกันที่รุนแรงที่สุดวิธีการทุกอย่างล้วนไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับหินก้อนนี้ หินที่มีความแข็งเช่นนี้ยังไม่ต้องเอ่ยถึงว่ามันได้ซ่อนความลึกซึ้งยอดเยี่ยมอะไรเอาไว้ลำพังตัววัสดุที่แกร่งมากถึงเพียงนี้ก็นับว่าปราศจากสิ่งเทียบเทียมแล้วหากสามารถนำมาสร้างเป็นอาวุธสักชิ้นเรียกได้ว่ามีมูลค่ายากที่จะประเมิน พี่ท่านมองเรื่องนี้อย่างไรเล่าขณะที่บรรดายอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่ต่างทยอยกันเข้าทดลองนั้นนางฟ้าแห่งเขาหอวู่สิงซานหุ้ยชิงเสียนอยังคงนั่งอยู่กับที่นั่งของตนยังคงมีท่าทีเงียบสงบอิสระเสรี เวลานี้สายตาของหุ้ยชิงเสียนอเสมือนดังสายน้ำไหลมองไปที่หลี่ชิเย่และเอ่ยถามถึงความเห็นของหลี่ชิเย่ ขณะที่ทุกคนกำลังทำการทดสอบต่อหินก้อนดังกล่าวอยู่นั้นหลี่ชิเย่ยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคงไม่มีทีท่าจะลงมือท่าทางเรียบเฉยอิสระเสรี ขณะที่หุ้ยชิงเสียนอสอบถามมาหลี่ชิเย่จึงมองดูก้อนหินก้อนนี้ทีหนึ่งกล่าวเรียบๆว่าจิตใจดั่งหินผา หุ้ยชิงเสียนอชมเปาะด้วยความตื่นตะลึงว่าความสูงส่งของพี่ท่านใช่รุ่นพวกเราสามารถเทียบเคียงได้หุ้ยชิงเสียนอพิจารณาอยู่นานจึงได้เข้าใจพี่ท่านแค่มองดูไม่กี่ทีก็รู้ถึงความยอดเยี่ยมของมันแล้วละอายยิ่งนัก อย่างน้อยเจ้าฉลาดกว่าพวกเขาไม่น้อยทีเดียวหลี่ชิเย่ยิ้มยิ้ม หุ้ยชิงเสียนอส่ายหน้าเบาๆและกล่าวว่าชิงเสียนอห่างชั้นยิ่งนักบางทีนี่ก็คือสิ่งที่ชิงเสียนอขาดไปยังไม่ถึงขั้นนั้นไม่สามารถเปิดมันออกมาได้น่าเสียดายดูท่าชิงเสียนอยังมีหนทางที่ต้องก้าวเดินที่ยาวไกลยิ่งนัก ย่อมไม่ต้องสงสัยก่อนหน้านี้หุ้ยชิงเสียนอได้ทดลองเปิดหินก้อนนี้มาแล้วแต่ว่านางเองก็ไม่สามารถเปิดหินก้อนนี้ได้ แน่นอนใช่ว่าหุ้ยชิงเสียนอจะไม่ได้อะไรเลยจากการนี้ขณะที่ทำการพินิจพิเคราะห์หินก้อนนี้นั้นนางได้เข้าใจแล้วว่าควรจะไปเปิดหินก้อนนี้ได้อย่างไรแต่ว่านางยังไม่สามารถทำได้ด้วยยังคงห่างชั้นอยู่ทำให้นางรู้สึกเสียใจ สิ่งนี้จำเป็นต้องอาศัยเวลาในการขัดเกลาหลี่ชิเย่ยิ้มยิ้มและกล่าวว่าไม่มีใครที่ถือกำเนิดขึ้นมาก็เป็นเช่นนี้ของแบบนี้หาใช่พรสวรรค์และสติปัญญาสามารถเทียบเคียงได้ต้องการการขัดเกลาด้วยวันเวลาและเรื่องราวบนโลกจึงสามารถทำให้เจ้ามีความแกร่งมากยิ่งขึ้น พี่ท่านพูดมามีเหตุผลหุ้ยชิงเสียนอถึงกับพยักหน้าและกล่าวว่าคำบอกเล่าของพี่ท่านทำให้ได้ประโยชน์ไม่น้อยผู้ฝึกบำเพ็ญตนอย่างพวกเรามักจะแสวงหาสิ่งที่เป็นปลีกย่อยละเลยแก่นแท้ของมันอยู่เสมอๆท้ายที่สุดแล้วทำให้ยิ่งเดินยิ่งไกลยิ่งเดินยิ่งเบี่ยงเบนออกไปหวนกลับคืนไม่ได้อีกนับจากนั้นเป็นต้นมา หากเป็นเช่นนี้จริงก็คงเดินไปไม่ได้ไกลหลี่ชิเย่กล่าวเรียบเฉยว่าหากไร้ซึ่งแก่นแท้มันก็เป็นเพียงวิมานบนอากาศเท่านั้นคงมีสักวันที่ร่วงหล่นลงมา ที่ท่านกล่าวได้ถูกต้องยิ่งหุ้ยชิงเสียนอที่จะเอ่ยชื่นชม เมื่อหุ้ยชิงเสียนอเอ่ยถึงตรงนี้หยุดนิดหนึ่งมองดูหินก้อนนั้นและเอ่ยถามว่าที่ท่านคิดว่าเป็นผู้ใดที่ทิ้งหินก้อนนี้เอาไว้เล่า อัญญประกาศคู่เปิดออกอาจจะรู้หลี่ชิเย่กล่าวเรียบเฉยว่าไม่ว่าใครเป็นผู้ทิ้งเอาไว้ให้แต่ที่มั่นใจได้ก็คือผู้ที่สามารถทิ้งก้อนหินก้อนนี้เอาไว้ไม่เพียงเป็นปฐมบรรพบุรุษเท่านั้นทั้งยังสามารถจัดอยู่ใน10ปฐมบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่อีกด้วยหาไม่แล้วว่าจะไม่แกร่งถึงขั้นทำลายไม่ได้เช่นนี้10ปฐมบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่หุ้ยชิงเสียนอถึงกับบ่นพึมพำขึ้นมาเอียงคอเบาๆและครุ่นคิดในใจอย่างละเอียด นับแต่อดีตถึงปัจจุบันมีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เคยทำการเปรียบเทียบดังนั้นจึงทำให้มี10ปฐมบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่ว่าในภายหลังนับแต่อดีตเป็นต้นมาผู้ที่สามารถจัดให้อยู่10ปฐมบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ได้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ปราดเปรื่องน่าทึ่งทั้งสิ้นความสำเร็จชั่วชีวิตของพวกเขาสูงเกินกว่าผู้คนในล่าจะเอื้อมไปถึง ดังนั้นเวลานี้หุ้ยชิงเสียนอจะครุ่นคิดอย่างละเอียดว่าผู้ที่ทิ้งเอาไว้สมควรเป็นปฐมบรรพบุรุษผู้ใดเล่า เวลานี้ยอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่จำนวนมากที่อยู่ในงานต่างทดลองกันไปแล้วแต่ว่าล้วนแล้วแต่จบลงด้วยความล้มเหลวพวกเขาล้วนไม่สามารถเปิดหินก้อนนี้ออกมาได้หินก้อนนี้มีความแกร่งถึงขั้นที่ไม่สามารถจินตนาการได้ หลังจากที่ทุกคนต่างก็ทดสอบไปแล้วและทยอยกันละทิ้งและไม่อาจไม่ยอมแพ้เพราะหินก้อนนี้แกร่งมากเหลือเกิน ภายในใจของไทอินซีอดที่จะผิดหวังไม่ได้เมื่อเห็นว่าบรรดายอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในงานล้วนแล้วแต่ไม่สามารถเปิดหินก้อนนี้ออกมาได้ขณะที่เชิญผู้กล้าทั่วล่ามานั้นในใจของเขายังคงมีความคาดหวังอยู่ แม้จะกล่าวว่าแม้แต่พระอาจารย์จินกวงก็ล้มเหลวมาแล้วแต่ว่าในใจของไทอินซียังคงมีความหวังอันน้อยนิดจะอย่างไรเสียแดนลัทธิเซียนที่กว้างใหญ่ไพศาลมังกรเร้นกายพยัคฆ์หมอบการที่พระอาจารย์จินกวงเปิดไม่ออกก็ไม่ได้หมายความว่าผู้คนใต้ล่าก็จะไม่มีใครเปิดหินก้อนนี้ออกมาได้ แต่ทว่าหลังจากผ่านการทดลองของยอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่มากมายไปแล้วยังคงไม่มีใครสามารถเปิดหินก้อนนี้ออกมาได้ดูเหมือนว่าใต้ล่าไม่มีใครเหนือกว่าพระอาจารย์จินกวงได้แล้วจริงๆในเวลานี้ไทอินซีก็ดูจะถออดใจเนื่องจากการที่เขาแจกเทียบเชิญไปทั่วเชิญผู้กล้าทั่วล่าทั้งหมดกล่าวได้ว่าบรรดาผู้ยิ่งใหญ่ที่มีน้ำหนักในแดนลัทธิเซียนเกือบจะมากันที่นี่จนหมดแล้วถ้าหากบรรดาแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ในงานก็ไม่สามารถเปิดหินก้อนนี้ได้ละก็เมื่อเป็นเช่นนั้นคงยากจะหาผู้ใดในแดนลัทธิเซียนที่สามารถเปิดหินก้อนนี้ได้แล้วจริงๆเว้นแต่สามารถตามหาผู้ที่ดำรงอยู่ในฐานะเช่นปฐมบรรพบุรุษฉองอปี้ได้แต่ว่าเฉกเช่นปฐมบรรพบุรุษฉองอปี้ไม่เพียงอยู่ในฐานะสูงเด่นทั้งยังหาตัวพบได้ยากมากแม้ไทอินสีจะมีบารมีสูงกว่านี้ชื่อเสียงมากกว่านี้ก็เชิญตัวนางมาไม่ได้ ยังมีผู้ใดจะทดลองอีกหรือไม่แม้ว่าบรรดายอดฝีมือผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในเหตุการณ์จะทยอยกันหยุดลงแล้วต่างทยอยกันละทิ้งที่จะทดลองกันต่อไปแต่ว่าไทอินซียังคงเอ่ยถามขึ้นมา แม้จะกล่าวว่าหมดความหวังเสียแล้วแต่ทว่าไทอินซียังคงต้องการมีผู้ทดลองดูอีกสักครั้ง ยังมีคนที่ไม่ได้ทดลองดูมิใช่หรือในเวลานี้มีอัจฉริยะบุคคลกลุ่มคนรุ่นใหม่คนหนึ่งพูดขึ้นมาแน่นอนเขาไม่ได้พูดถึงนางฟ้าแห่งเขาหอวู่สิงซานสายตาของเขาตกลงบนตัวของหลี่ชิเย่ ผู้ที่อยู่ในงานนั้นมีเพียงหลี่ชิเย่และนางฟ้าแห่งเขาหอวู่สิงซานหุ้ยชิงเสียนอที่ไม่ได้ลงมือทดลองดูแน่นอนไม่มีใครกล้าไปหาเรื่องนางฟ้าแห่งเขาหอวู่สิงซานหากนางฟ้าแห่งเขาหอวู่สิงซานหุ้ยชิงเสียนอไม่ลุกขึ้นมาลงมือด้วยตนเองผู้อยู่ในเหตุการณ์ไม่มีใครกล้าขอให้นางไปทดลอง อย่างไรก็ตามหลี่ชิเย่นั้นแตกต่างเมื่อมีผู้กล่าวเตือนสติพลันมีสายตาแต่ละคู่ที่ตกบนตัวของหลี่ชิเย่ทันที ทันใดนั่นเองบนตัวของหลี่ชิเย่ได้เป็นศูนย์รวมของสายตาจำนวนมากมายทุกคนต่างจ้องมองดูหลี่ชิเย่เนื่องจากผู้ที่อยู่ในงานมีเพียงหลี่ชิเย่เท่านั้นที่ยังไม่ได้ลอง ในขณะนี้ไทอินซีจึงนึกถึงหลี่ชิเย่ขึ้นมาได้เมื่อได้รับการกล่าวเตือนสติของผู้อื่นเขารีบมองไปที่หลี่ชิเย่ทันที คุณชายหลี่แน่นอนไทอินซีก็ไม่ได้เรียกให้หลี่ชิเย่ไปทดลองทันทีถ้าหากหลี่ชิเย่นั่งนิ่งไม่ขยับเขาก็ไม่กล้าฝืน เพียงแต่แววตาที่ไทอินซีมองไปยังหลี่ชิเย่นั้นเปี่ยมด้วยความคาดหวังจะอย่างไรเสียก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นกระบือดำขนาดใหญ่หรือว่านางฟ้าแห่งเขาหอวู่สิงซานหุ้ยชิงเสียนอต่างให้ความเคารพหลี่ชิเย่อย่างยิ่ง สามารถได้รับการให้ความเคารพจากพวกเขาเช่นนี้ย่อมเป็นการบ่งบอกว่าหลี่ชิเย่มีความสามารถที่เหนือผู้อื่น เวลานี้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ล้วนแล้วแต่ได้ทดลองกันไปแล้วมีเพียงหลี่ชิเย่เท่านั้นที่ไม่ได้ลองเวลานี้ได้ทำให้ในใจของไทอินซีบังเกิดความหวังที่ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ทำไมหรือต้องการให้ข้าเปิดออกมาหรือหลี่ชิเย่ยิ้มนิดหนึ่งไม่ได้รีบเร่งอยากจะลงมือหากคุณชายหลี่ยอมลงมือย่อมเป็นการดีที่สุดไทอินซีรีบแสดงคารวะแบบจีนกล่าวด้วยท่าทีเคารพว่าหินก้อนนี้เกี่ยวพันถึงอาณาประชาราษฎร์ทั่วล่าเกี่ยวพันถึงความสุขของแดนสามเซียนหวังว่าคุณชายจะลงมือ อาณาประชาราษฎร์ทั่วล่าความสุขของแดนสามเซียนมันเกี่ยวอะไรกับข้าหลี่ชิเย่ท่าทางอย่างไรก็ได้ยักยักไหล่หัวเราะและกล่าวว่าข้าเป็นเพียงผู้ที่เดินทางผ่านมาเท่านั้นแค่เดินทางผ่านเท่านั้นแดนลัทธิเซียนจะอยู่หรือถูกทำลายไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับข้า การเจริญรุ่งเรืองหรือล่มสลายของใต้ล่าทุกคนมีส่วนรับผิดชอบทั้งสิ้น มีผู้ที่รู้สึกไม่สบอารมณ์ขึ้นมาทันทีและร้องกล่าวเสียงทุ้มต่ำขึ้นเมื่อเห็นท่าทีของหลี่ชิเย่ เจ้าพูดแล้วนี่ว่าใต้ล่าเสียดายนี่ไม่ใช่ใต้ล่าของข้าหลี่ชิเย่ยิ้มบางๆนิดหนึ่งกล่าวตามอารมณ์ว่าถ้าหากเป็นใต้ล่าของข้าทุกอย่างคุยกันได้นี่เป็นใต้ล่าของพวกเจ้าดังนั้นความเจริญรุ่งเรืองหรือล่มสลายของใต้ล่าหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่ที่พวกเจ้าไม่ได้อยู่ที่ข้า เจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้พลันถูกยั่วโมโหจนเพลิงโกรธตีขึ้นทันที แต่ทว่าหลี่ชิเย่ไม่ให้ความสนใจเขาแค่พูดอะไรมากมายก็แค่ไม่กล้าไปทดลองดูเท่านั้นแหละในขณะนี้มีอัจฉริยะบุคคลผู้หนึ่งกล่าวเยาะเย้ยขึ้นมา ตอนที่ 2984 สังหารหลวงจีนในหนึ่งกระบวนท่า พลันที่อัจฉริยะบุคคลผู้นี้พูดเช่นนี้ขึ้นมาสายตาจำนวนไม่น้อยที่มองไปยังหลี่ชิเย่พลันเปลี่ยนไปทันทีโดยเฉพาะผู้ที่มีความเป็นศัตรูต่อหลี่ชิเย่ก่อนหน้านั้นมาแล้วในเวลานี้สายตาที่มองไปยังหลี่ชิเย่พลันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แขกคำพูดนี้ก็มีเหตุผลมีผู้ที่แอบอยู่ท่ามกลางฝูงชนคอยเสี้ยมเขาควายให้ชนกันหัวเราะแหะๆและกล่าวว่าเมื่อครู่ยังคุยโม้จนน้ำไหลไฟดับด้วยบุคลิกลักษณะอาถรรพ์ยิ่งใหญ่ไม่แน่นักอาจเป็นเพียงแค่คนไม่มีสมองเท่านั้นยกหางตัวเองดีไม่ดีพลันที่ลงมือก็เผยไตออกมาแล้ว คำพูดลักษณะเช่นนี้ฟังแล้วดูจะไม่สบายหูนักและดูเหมือนก็ไม่ใช่การกระทำของสุภาพชนแต่ว่าเมื่อมีผู้ที่พูดออกมาเช่นนี้แล้วสายตาที่มองไปยังหลี่ชิเย่ล้วนแล้วแต่ดูแปลกๆไปบ้าง จะอย่างไรเสียคำพูดของคนผู้นี้ใช่ว่าจะไม่มีเหตุผล มีฝีมือก็ลองดูสักตั้งจัดการเปิดหินก้อนนี้ออกมาให้ผู้คนทั่วล่าได้เห็นสักหน่อยอัจฉริยะบุคคลกลุ่มคนรุ่นใหม่ส่งเสียงฮือเย็นชาขึ้นมา ไม่รู้ว่ามีผู้คนจำนวนเท่าไรที่อิจฉาริษยาหลี่ชิเย่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้มาแล้วในทัศนะของพวกเขามองว่าหลี่ชิเย่มีดีอะไรถึงกับได้รับการโปรดปรานจากนางฟ้าแห่งเขาหอวู่สิงซานพวกเขามองว่าหลี่ชิเย่ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว เพียงแต่นางฟ้าแห่งเขาหอวู่สิงซานอยู่ในเหตุการณ์แม้ทุกคนจะรู้สึกอิจฉาริษยาอยู่ในใจแต่ไม่กล้าพูดออกมาเท่านั้นเวลานี้มีโอกาสที่จะแกล้งหลี่ชิเย่มีโอกาสกระทบหลี่ชิเย่สามารถทำให้หลี่ชิเย่ต้องอับอายขายหน้าต่อหน้านางฟ้าแห่งเขาหอวู่สิงซานแล้วกล่าวสำหรับอัจฉริยะบุคคลกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อิจฉาริษยาในหลี่ชิเย่ผู้มีใจรักใคร่ในตัวนางฟ้าแห่งเขาหอวู่สิงซานแล้วไหนเลยจะไม่ทำเล่า อัญญประกาศคู่ ไม่มีอารมณ์หลี่ชิเย่ยังคงเรียบเฉยอย่างยิ่งสำหรับคำพูดที่เย็นชาเหล่านี้ เปิดไม่ได้ก็พูดออกมาคำหนึ่งยังจะต้องชักช้าด้วยหรือ เซินกู่จ้านมองดูหลี่ชิเย่ด้วยสายตาเย็นชาทีหนึ่งยิ้มเยาะและกล่าวว่าเป็นลูกผู้ชายทำอะไรให้มันกล้าหาญสักหน่อยการเปิดหินก้อนนี้ออกมาทำเพื่อประโยชน์สุขให้กับใต้ล่า พี่กู่จ้านท่านมีเท่ากับไปทำให้ผู้อื่นเขาต้องลำบากใจหรือ ผู้อื่นเขาเพียงแค่สร้างภาพเท่านั้นเองท่านคิดว่าผู้อื่นเขามีฝีมือเช่นนี้จริงๆหรือท่านคิดว่าผู้อื่นเขาสามารถเปิดหินก้อนนี้ออกได้จริงหรือคนอื่นแค่ทำท่าทางดัดจริตเท่านั้นด้านข้างปรากฏผู้ที่กล่าวเยาะเย้ยสนับสนุนเสินกู่จ้านทันที ก็ถูกอย่าไปทำให้คนอื่นต้องลำบากใจให้คนอื่นต้องปล่อยไก่มันไม่พอดีไม่ใช่การกระทำของสุภาพบุรุษไม่ใช่การกระทำของสุภาพบุรุษคนอื่นๆก็หัวเราะเยาะขึ้นมา แต่ว่าหลี่ชิเย่ขี้คร้านจะไปสนใจสำหรับการหัวเราะเยาะและยั่วยุของพวกเสินกู่จ้านเพียงยิ้มยิ้มเท่านั้นและจ้องมองดูไท่อินสี่ ไท่อินสี่รีบคารวะต่อหลี่ชิเย่และกล่าวว่าขอคุณชายได้โปรดลงมือ ใต้เท้าอินสี่ในเมื่อเขาไม่อยากลงมือผู้มีฝีมือใต้ล่ามากมายดังดอกเห็ดยิ่งไปกว่านั้นไม่เห็นว่าเขาจะมีความสามารถเช่นนี้ผู้ยิ่งใหญ่รุ่นอาวุโสที่อยู่ด้านข้างกล่าวต่อไท่อินสี่ ผู้ที่มองหลี่ชิเย่แล้วขัดหูขัดตาไม่ได้มีเพียงอัจฉริยะบุคคลกลุ่มคนรุ่นใหม่เท่านั้นผู้ยิ่งใหญ่รุ่นอาวุโสบางส่วนก็มองหลี่ชิเย่ขัดหูขัดตาเช่นกัน ผู้มีความสามารถใต้ล่าเป็นเพียงพวกสมองกลวงฝูงหนึ่งเท่านั้นหลี่ชิเย่ถึงกับหัวเราะขึ้นมาและกล่าวว่าที่กล่าวกันว่าผู้กล้าใต้ล่ารวมตัวกันมากมายแค่ก้อนหินก้อนหนึ่งยังเปิดไม่ออกยังกล้าทำตัวเป็นพวกผู้หญิงที่วันๆเอาแต่พูดนินทาอยู่ตรงนี้นอกจากเป็นพวกสมองกลวงแล้วยังจะทำอะไรได้อีก อัญญประกาศคู่เจ้าผู้ที่อยู่ในงานจำนวนไม่น้อยพลันถูกคำพูดเช่นนี้ของหลี่ชิเย่ทำให้โกรธพวกเขาต่างเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งสิ้นกลับถูกหลี่ชิเย่พูดเสียไม่เอาไหนขนาดนี้พวกเขาที่เป็นถึงผู้ยิ่งใหญ่ระดับนี้ถูกหลี่ชิเย่ชี้หน้าด่าว่าเป็นพวกสมองกลวงพวกเขาไหนเลยกล้ำกลืนความอัปยศนี้ได้ กลับจะเป็นราชันแท้จริงจุนหวงราชันแท้จริงเสื้อนอซวงพวกเขาหลายคนยังคงควบคุมอารมณ์เอาไว้ได้ไม่ได้รู้สึกไม่สบายใจอะไรเพียงยิ้มเจื่อนๆเท่านั้นเอง อัจฉริยะบุคคลกลุ่มคนรุ่นใหม่หัวเราะเยาะและกล่าวเหยียดหยามว่าพูดไปแล้วเหมือนว่าเจ้าสามารถเปิดก้อนหินก้อนนี้ออกมาได้อย่างนั้น แค่ก้อนหินก้อนหนึ่งเท่านั้นเองเปิดมันออกมาจะไปยากเย็นอะไรง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือเท่านั้นหลี่ชิเย่ยิ้มบางๆและกล่าวว่ามีเพียงพวกไม่มีสมองจึงเปิดไม่ออกทั้งยังพูดนินทาอยู่ตรงนั้นเสมือนผู้หญิง วาจาสามหาวมากพลันที่หลี่ชิเย่พูดคำนี้ออกมาผู้ที่อยู่ในงานจำนวนมากดูจะไม่ยอมรับเวลานี้ไม่เพียงมีผู้คนจำนวนมากจ้องมองหลี่ชิเย่ด้วยความโกรธเท่านั้นยังมีผู้ยิ่งใหญ่จำนวนไม่น้อยที่แย่งกันพูดตำหนิหลี่ชิเย่จนฟังไม่ได้ศัพท์ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครหรือถึงได้กล้ากล่าววาจาสามหาเช่นนี้มีผู้ยิ่งใหญ่ถึงกับกล่าวด้วยความโกรธ คือวาจาสามหาวไม่เบาทีเดียวออกจะคุยโวมากไปหน่อยแล้วกระมังเสินกู่จ้านหัวเราะเยาะและกล่าวว่าแม้แต่พระอาจารย์จินกวงยังเปิดไม่ออกเจ้าอาศัยอะไรเปิดมันออกมา อาศัยที่ข้าเหนือกว่าพวกสมองกลวงเช่นพวกเจ้าฝูงนี้หลี่ชิเย่หัวเราะทีหนึ่ง เจ้าไม่เพียงเสินกู่จ้านเท่านั้นที่โกรธผู้ยิ่งใหญ่จำนวนไม่น้อยที่อยู่ในงานต่างก็จ้องเขมองงอหลี่ชิเย่ด้วยความโกรธเมื่อถูกหลี่ชิเย่เรียกพวกเขาว่าพวกสมองกลวงครั้งแล้วครั้งเล่าหากไม่เป็นเพราะนางฟ้าแห่งเขาหอวูสิงซานนั่งอยู่ตรงนั้นเกรงว่าคงมีผู้ที่ก้าวออกมาท้าสู้กับหลี่ชิเย่แล้ว เชิญคุณชายลงมือจะเป็นเช่นไรเวลานี้ไทอินสีได้คารวะต่อหลี่ชิเย่ นั่นสิหากมีฝีมือก็เปิดออกมาให้พวกเราทุกคนได้เห็นอย่ามัวแต่คุยโมโอ้อวดอยู่นั่นคือใครบ้างที่คุยโวโอ้อวดไม่เป็นเวลานี้ผู้ที่อยู่ในงานจำนวนมากต่างพากันเอะอะโวยวายขึ้นมาหลี่ชิเย่คึกคร้านจะให้ความสนใจสำหรับพวกที่เอะอะโวยวายขึ้นมาเหล่านั้นเขามองเพียงไทอินซีและกล่าวเรียบเฉยว่าของฟรีไม่มีในโลกจะให้ข้าลงมือมันก็ไม่ยากเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเท่าหากข้าเปิดมันออกมาของที่อยู่ข้างในเป็นของข้าว่าไง เรื่องนี้ไทอินซีพลันรู้สึกลำบากใจทันทีสำหรับความต้องการเช่นนี้ของหลี่ชิเย่ ใต้เท้านายด่านไม่ได้อย่างเด็ดขาดในเวลานี้เองหลวงจีนต้าเจได้ลุกขึ้นยืนทันทีและกล่าวต่อไทอินสีว่าหากว่าคำทำนายปฐมบรรพบุรุษข้าเป็นจริงของสิ่งนี้ก็จะให้ผู้อื่นไม่ได้ของสิ่งนี้เกี่ยวพันถึงความสุขของแดนลัทธิเซียนเกี่ยวพันถึงอาณาประชาราษฎร์ใต้ล่าจะตกไปอยู่ในมือคนโหดไม่ได้อย่างเด็ดขาดมิฉะนั้นละก็ผลที่ตามมายากจะจินตนาการได้ เศษสวะหลี่ชิเย่เพียงมองหน้าหลวงจีนต้าเจทีหนึ่งกล่าวเรียบเฉยว่าทำหูทวนลมกับคำพูดของข้าข้าให้โอกาสเจ้าลงมือจะสังหารเจ้าในหนึ่งกระบวนท่า อัญญประกาศคู่อมิตาพุทธสาธุสาธุหลวงจีนต้าเจไม่รู้สึกหวั่นเกรงประนมมือและเอ่ยขึ้นช้าๆว่าประสบใช่ว่าข้าจะพุ่งเป้าไปที่ท่านข้าเป็นห่วงใต้ล่ามุ่งแสวงหาความสุขให้กับอาณาประชาราษฎร์ เศษสวะหลี่ชิเย่ไม่ต้องการยืดเยื้อกับเขาต่อไปและกล่าวว่าลงมือสังหารเจ้าในหนึ่งกระบวนท่า กล่าวพลางได้ลุกขึ้นยืนช้าๆ พลันที่หลี่ชิเย่พูดขาดคำผู้คนทั้งหมดที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างกลั้นลมหายใจเอาไว้แม้ว่าทุกคนต่างมองหลี่ชิเย่ขัดหูขัดตาแต่ว่าเขาคือคนโหดที่สังหารพวกเขาราชันแท้จริงจินผูที่เป็นราชันแท้จริงทั้งสามนะ อมิตาพุทธในเมื่อเป็นเช่นนี้อาตมาไม่เนจียมตนแล้วเวลานี้หลวงจีนต้าเจก้าวเดินออกมาเอ่ยนามพุทธองค์คำหนึ่งได้ยินเสียงแว้งดังขึ้นพริบตาเดียวนั่นเองระฆังทองที่มีขนาดยักษ์ใบหนึ่งได้ครอบร่างของเขาเอาไว้ทั้งหมดระฆังทองปรากฏอักขระยันต์จำนวนนับไม่ถ้วนลอยขึ้นมาเสมือนดังมีพระอรหันต์นับไม่ถ้วนปลุกเสกให้มีหลวงจีนที่มีสมณศักดิ์สูงคอยให้การปกป้อง ในเวลานี้ประกายพุทธตลบอบอวลพระธรรมยิ่งใหญ่ไพศาล มีผู้ยิ่งใหญ่ได้เอ่ยขึ้นมาช้าๆเมื่อมองเห็นร่างกายของหลวงจีนต้าเจถูกระฆังทองคำครอบเอาไว้ทั้งหมดว่าระฆังครอบทองคำเคล็ดวิชาลับที่ไม่ถ่ายทอดของจักรวรรดิมิเทียน ดูท่าหลวงจีนต้าเจได้ฝึกวิชาระฆังครอบทองคำจรมีฝีมืออยู่ในระดับสุดยอดแล้วฝึกจนถึงขั้นสูงสุดของมันแล้วเกรงว่ายากที่จะทำลายได้ระดับปฐมบรรพบุรุษผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นช้าๆนั่นสิมีระฆังครอบทองคำปกป้องกายข้าไม่เชื่อว่าสามารถสังหารได้ในหนึ่งกระบวนท่าระดับอัจฉริยะบุคคลผู้หนึ่งเยาะเย้ย ระฆังครอบทองคำทำลายยากมากแม้แต่ราชันแท้จริง12ลัคนาก็เป็นไปไม่ได้ที่ทำได้ว่าสังหารในหนึ่งกระบวนท่าเทพแท้จริงขั้นอมตะอีกผู้หนึ่งก็ไม่เชื่อว่าหลี่ชิเย่สามารถสังหารหลวงจีนต้าเจในหนึ่งกระบวนท่า ประสกล่วงเกินแล้วหลวงจีนต้าเจรู้อยู่แล้วว่าตนเองสู้หลี่ชิเย่ไม่ได้แต่ยังคงไม่ถอยมือทั้งสองทำท่ามุทราขึ้นมา คู่ววเสียงสิงโตคำรามดังขึ้นหลวงจีนต้าเจเสมือนดังสิงโตเทพที่ส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธเสียงคำรามทำลายดวงดาวบนท้องฟ้าจนแหลกละเอียดในขณะเดียวกันเสียงมุทราดังตูมขึ้นและตรงเข้าสยบสังหารภายใต้ท่ามุทราที่ดังสนั่นหวั่นไหวมองเห็นมังกรทองที่เหินฟ้าพระอรหันต์ปรากฏตัวในพริบตาเดียวนั่นเองมังกรทองและพระอรหันต์อาศัยท่วงท่าสูงสุดเข้าโจมตีเพื่อสังหารหลี่ชิเย่ วิชาสิงโตคำรามมุทรามังกร มีผู้ที่ร้องเสียงหลงขึ้นเมื่อเห็นกระบวนท่าที่โจมตีเข้ามา ในพริบตาเดียวนั่นเองเสมือนดังทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้ท้องฟ้าล้วนถูกสยบเอาไว้แม้แต่ผู้แข็งแกร่งเช่นราชันแท้จริงจุนห่วงก็ยังมีท่าทางรู้สึกใจหาย สิ่งนี้ย่อมจินตนาการได้ว่าการโจมตีของหลวงจีนต้าเจมีความแข็งแกร่งเพียงใดแล้ว พริบตาเดียวนั่นเองหลวงจีนต้าเจได้สำแดงสุดยอดเคล็ดวิชาทั้งสามของจักรวรรดิมี่เทียนของพวกเขาออกมาได้แก่ระฆังครอบทองคำที่เป็นตัวป้องกันเคล็ดวิชาสิงโตคำรามที่เป็นอำนาจสยบและมุทรามังกรที่สยบสังหาร เสียงตูมดังสนั่นหวั่นไหวพลังที่ยิ่งใหญ่ไพศาลปราศจากผู้ต่อกรได้เข้าสังหารหลี่ชิเย่หลวงจีนต้าเจในเวลานี้เสมือนดังวัชรพิโรธสยบมังกรปราบมาร หลี่ชิเย่ไม่ได้เลิกกระทั่งหนังตาขณะเผชิญกับการโจมตีที่แข็งแกร่งปราศจากผู้ต่อกรประกายบนตัวแอร์วบวับทีหนึ่งยกมือขึ้นและกำหมัดดังขวานและฟันสับลงง่ายๆตรงๆหนึ่งหมัดที่สับลงมาเบิกฟ้าดินตัดขาดหมื่นชาติ ตูมเสียงดังสนั่นดังขึ้นเสียงหนึ่งได้ยินเสียงร้องน่าเวทนาเสียงหนึ่งมุทรามังกรพลันถูกฟันจนขาดสองท่อนถ้ามุทราแตกละเอียดได้ยินเสียงตึงดังขึ้นเสียงหนึ่งเหมือนเป็นการโจมตีเอาระฆังเข้าให้จริงๆภายใต้การสับลงมาในครั้งนี้ท่ามกลางเสียงตึงที่ดังสนั่นระฆังทองพลันแตกละเอียดไปทันที เสียงปังดังขึ้นมาเสียงหนึ่งหมัดที่ดั่งขวานได้ฟาดฟันลงบนตัวของหลวงจีนต้าเจ ได้ยินเสียงปุเสียงหนึ่งมองเห็นกายเนื้อของหลวงจีนต้าเจพลันถูกฟันจนกลายเป็นหมอกเลือดไปกระเด็นไปทุกทิศทุกทางในพริบตาเดียวนั่นเองได้ยินเสียงแว้งดังขึ้นท่ามกลางหมอกเลือดประกายสายหนึ่งพลันพุ่งออกมาสิ่งนี้ก็คือชะตาแท้ของหลวงจีนต้าเจเองหวังจะบินหลบหนีไป เสียดายพลันที่ชะตาแท้ของหลวงจีนต้าเจพุ่งออกมามือหลี่ชิเย่ปานสายฟ้าแลบพลันจับมันเอาไว้ได้ด้วยการบีบเอาไว้แน่น แค่ร่ำเรียนมาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นโกหกหลอกลวงก็ให้แล้วกันไปยังกล้ามาอวดวิชาต่อหน้าข้ารนหาที่ตายเองหลี่ชิเย่มองดูเรียบเฉยทีหนึ่งนิ้วมือพลันบีบเข้าไป อากกเสียงน่าเวทนาดังขึ้นในพริบตาเดียวนั่นเองชะตาแท้ของหลวงจีนต้าเจได้ถูกหลี่ชิเย่บทขยี้สังหารไปทันที ชะตาแท้ถูกบทขยี้ทำลายหมอกเลือดลอยกระจายออกไปเพียงชั่วพริบตาเดียวราชครูที่ปราศจากผู้เทียบเทียมแห่งยุคก็หายวับไปกับตาในพริบตาเดียว ภาพตรงหน้าเช่นนี้พลันสร้างความสะเทือนหวั่นไหวต่อทุกคนผู้คนจำนวนเท่าไรที่อยู่หายเหตุการณ์ต้องใจหายใจคว่ำยิ่งไปกว่านั้นยังมีผู้ที่มีใบหน้าขาวซีดไปในทันที ลองนึกภาพดูหลวงจีนต้าเจคือผู้ที่ดำรงอยู่ในฐานะแข็งแกร่งเพียงใดเป็นราชครูรุ่นก่อนหน้าของจักรวรรดิมิเทียนผู้ยิ่งใหญ่จำนวนเท่าไรล้วนวางตัวเองอยู่ในฐานะผู้เยาว์เมื่ออยู่ต่อหน้าของเขาเวลานี้กลับถูกหลี่ชิเย่สังหารในกระบวนท่าเดียว